ขอบคุณโนกอ25 ดาว DK รวยก็ คือต้นเกม DK มันโหดแล้วไง ถ้ามันรวยนี่ blink stun blink tank blink เปิดได้สบายครับ
Dire structures are fortified.
อ้อมมาพาเลไดครับ เน็ตกันไว้ครับผมยิงเซนอย่างจีครับ วอสตอมครับขัดเข้าไว้ก่อนเออร์สไปมาเบรดไฟพ่นครับเซนอย่างจีบิงออกฮะ มีอิมเมอร์ชันโผล่มาครับ ยกเทเลกันซีใส่แล้วกรีดอัดเต็มหูเลยครับมิสซี่ตายครับไลออน
Going to let that middle tower fall?
ได้เฟิร์สบัตมาก่อนแล้วยังจี ขอบคุณคนผ่านทางกัน100 ดาวครับ
Their middle tower.
เปิดโบเชียเข้าไปที่นั่นพาเลไดจับยกมาเทเลกันซีสครีมออฟเพนเปิดย้ำต่อ พาเลไดไม่รอดฮะ ด้านตัวคิสไลครับอ้อมมา ไพบอลสปินเปิดมาไล่คิสไลครับสตัน ย้ำย้ำซ้ำมีคลิปปาจากพาเลไดด้วยฮะคิสไลตายครับ สกอร์เป็น1-2ครับแต่เงินของด้านทีมนาวีนำอยู่เล็กน้อยครับ ดาวครับเอสกรีดอัดไปกันเต็มข้อครับผมสเปกเตอร์เปิดฮอนมาไล่เกมงานใส่ด้านมิสซรี่ครับ มิสซรี่เจอฮอนมา อีกทีเรียบร้อยครับ เจอพลังแห่งเดโซเลตเข้าไป สกอร์เป็น1-4ครับ แป๊บหนึ่งนะกาแฟมาส่งสตาร์เดอร์สไปไว้ต่ออีกทีครับ ทางการตัวของนี้ ก้อนหินปาไปเดอะดิซิเปเลตหลบครับพาชาโดนไซโคนขึ้นดิดไว้ก่อน ดิดลงมาปาหินย้ำต่อโกเลมมาครับทางหน้านี้โอมิสแลนฟันเข้าผมมีกรีสวนเหมือนกันมิสลี่ดูดมานาคากันไว้ก่อน คิดอะไรรับก็มาตีมิสลี่ตายไปครับแล้วเบ็ดฟูรี่ปัดคืนครับที่นั่นคิดอะไรปั๊มสู้ครับผมไม่จริงวานแต่ไม่ไหวครับดาวก็เดินซันกับเชเซ่ใส่ไปที่วอลล็อกวอลล็อกครับถอยออกไปได้ผมถึกอยู่เหมือนกัน พาชาผมไล่ตามผมแอสซอลเซเปิดเข้ามา เบรนไฟตัดดาเมจไปแล้วชาโดไซคุยยังใส่ด้านของเชเซ่ครับ เจอเผาด้วยชาโดวอร์ดก็บอกแล้วเบดฟูรี่ปัดมาแวบๆสักพักหนึ่งเจอลิงดาเมจอีกแล้วครับผมซิมครับกับเดนเอสตายเลยฮะ ดับเบิลคิวนั่นอีเลียนครับผม โดนครับอามิดามารุปาดหน้าวาร์ปเลยครับเชเซ่
Tower is under
สกอร์เป็น3-8ขอบคุณอบารายเดนจีครับ25 ดาวครับเราจีครับคุณนนภัสครับผม100 ดาวค่ากาแฟของคุณครับคุณพีช ดาวเดินสตาร์ทไปครับ ดับยกมาเดเลกันซีกับลิงก์ดาเมจฟิงเกิลเดชฉีดมาเต็มข้อกับปี้สกิลไปเป็นทางด้านดากอนเทลกรีดเต็มหลังเหมือนกันนะโซนิกเวฟดาวเดลสตาร์ทยัดไว้ที่บิวมาเตอร์และบิวมาเตอร์จะได้ไพมอนสปีดหรือเปล่าพาเลไดเกือบละลายครับแต่ชิเซ่ไปก่อนแล้ว พาเลไดโดนยิงอีกที โดนดักหน้ามาสกิลเพจดับเบิลคิวของยังจีครับ ชาโดว์ไซด์ครับหนืดไว้ที่ดาวซิป ซิปพยายามเซฟไปก่อนครับไม่จ่ายหน้าโดของไฟบอลเซเว่นและมิสซรี่ตายครับ โถมเข้ามาเรื่อยๆครับนาวีเอาจริงเอาจังจะจัดนะสกอร์เป็น3-11เงินนำอยู่ 1K แล้วครับนาวี
Radiant
เบนฟูรี่ปั่นไปแล้วก็วาร์ปมากลางครับฟาร์มต่อครับเอสเร่งฟาร์มเอาเมทัลสไตล์ ได้ดรัมออฟเอนดูแรนมานะ ก๊อปปี้สกิลเป็นเบนฟูรี่ครับลูบิก เดือดแล้วอัพพีเวล เรเกอร์แทงเข้าไปยังไม่กล้าเข้าเอ้าล้าโลชานไปได้ครับโอ้เดือด ได้เงินคนละ
Radiant want their middle tower to fall?
135 โก ว้าว ก็ถือว่าเต็มที่ฮะ
My sprites are with us.
เปิดมาครับผมดึงเขาใส่ไปใส่นั่นพาเลได้ผมโอมิสแลนฟันเข้าเต็มๆครับผมช่วยกันแชร์ damage ครับไหลไปที่เลี้ยนและเบ็ดฟูรี่ปั่นไล่กันครับไล่ด้านนี้มันชั่นไล่ไม่เข้าผมตามไม่ทันแล้วนี้จับยกไปเทเลกันซิดลิงดาเมจไปแล้วโกเลมของอัดกรีนดิสโบไปย้ำต่อครับซิปไม่ได้ใช้นั่นไพรมอสปินครับเรดไฟพ่นไปช่วยมิสซิลี่ไม่ได้แล้วโถมก็มาต่อไซโคนเซตอัพเบดฟูรี่กำลังจะได้ผมอีกวิเดียวแล้วเบดฟูรี่ถอยครับเอส ด้านบนนี้ก็เบรดไฟพ่นไปฮะ ซับเน้นๆใส่ประชาแอสโซเซปฮะแอสโซเซปไปอีกหนึ่งอีเทอร์ดึงขั้นไว้ครับ ดิซิมิเลตได้ผม ใส่โคนไว้ต่อครับ ดิซิมิเลตไปแล้วออกบนหรือล่าง
Radiant's middle
มาทางนี้ครับโดนดักครับผมดาวเทอร์ซันไปเรียบร้อยฮะพาชา หนีแบบสุดๆแล้วฮะทุกสกิล ด้านบนนี้ครับดึงไว้ยาวไว้ใส่พาเลได้ ดิซิมิเลตครับอาจก็ย้ำต่อแอสโซเซปป่าครับ ทางฝั่งพาเลได้ เดินไม่ออกก็เจออาพีเวลหนืดครับ ค่อยๆตีครับทางด้านคริสไลท์พาเลได้ไม่รอด4-15 แล้วโอ้ไลออนด้านล่างก็ตายครับเจอล่าผมนั่นยังจีบิงหนีครับ ตามต่อครับไพมอสมิธไซโคนเซตอัพ
Is Dire going to let that middle tower fall?
ลงมาใส่เลนดาก็ไหนได้ทันผมแล้วก็บิงไปต่อครับยังจี ฝั่งนี้ก็สตันไม่ทันนะครับ ดาวเดือดซันยันลงไปปิงได้แต่ทันหรือเปล่า damage พอไหม damage ไม่พอครับยังจีหลุดออกไปได้อีกฮะ ขอบคุณดอนว่าดอนครับ support 1 ปีกับอีก1 เดือนนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ smoke มาจับยกเทเลกันซีครับผมเฟรดไฟพ่นไปครับ ทางด้านโลของฝั่งบิลมาสเตอร์จะรอดไหม ไม่รอดแน่นอนฮะบิลมาสเตอร์ตาย ซิปโดน pick off รัวๆครับ เจอนั้นพาเลดาครับ ครีมเพนเปิดมาไซโคนขึ้นเซตไว้และอีเทอร์ดึงครับพาชา ลงไปที่เอนชานเทนเอนชานเทน ไม่รอดนะพาเลดา ดอมิเนติ้งครับของอีเลียส ดาวเนลซันยันลงไปต่อฮะเออสไปซ์สลุดเข้าไว้เปิดมาครับธนทร อาร์เซเซปาดยาวอีกทีครับผมทางด้านของมิสซี่ไงจะถอยหรือเปล่าเอาเจอโกเลมยัดไปแล้วลิงก์ดาเมจครับผมแล้วกรีนอัดเข้าย้ำต่อคอมโบในคอมโบอีกทีครับยกเทเลกในซีนไปจะกระโดดไปสตันเพื่อนอีกทีครับเอสครับซิปกับเชซี่ตายผมตาย4เลยฮะ Absolutely perfect
Do Radiant want their middle tower to fall? Radiant just fortified.
ตายไป4อะ
Dire structures are fortified. Radiant's middle tower has fallen.
เงินก็2,400ครับ
Radiant's middle tower is under attack.
เทเลกซีจับยก ชาโดไซเควียงไปผมจัดหนักครับทางด้านของพาเลได้ตาย
Do Radiant want their middle
เมกา คิวครับคริสตัลไลท์
Radiant's middle tower has fallen.
เต็มข้ออย่างนี้ครับ คำคล้ายคราวว่าจะมีเกม3หรือเปล่านะ ล้อมก่อนเข้ามาครับนาวี เจอทางด้านซิปแล้วแอสเซลเซฟปาดเข้าไปครับผมสเปกเตอร์เปิดฮอนอย่างรวดเร็วครับมิสซี่ละลายครับ เฟดโบชีดครับอีโมชั่นแล้วตอนนี้จับยกเทเลกในซีนไว้ที่ดากอนไนครับผม ทางด้านบอลล็อกพยายามจะถอยครับหลังจากที่ลิงดาเมจไปยังจ่ายโกเลมไม่ได้ครับ BKB เปิดแล้วก็เจเซ่ส่วนเอสตายครับผมโดนรุมแล้วนี้ตีไปต่อที่นั่นพาเลไดพาเลไดตายผมก่อนไหลแล้ว GG เลยครับทางฝั่งไฟแมนครับสู้ไม่ไหวจริงๆฮะ ถึกแต่ไปไม่รอดครับผมเพื่อนทำ damage ให้ไม่ทันนะ จบเกมไปผมทางด้านนาวีชนะไปครับในเกมนี้เกมที่2นะฮะเสมอกัน1-1ต่อกันในเกม3ครับ ว้าว1-1กันนะฮะ29-4ครับผม29 นาทีครับคิว1นาทีฮะ เกมเดือยๆครับในช่วงต้นเกมครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเก็บเวลมาแบบหนักๆเลยฮะ และ Queen of Pain ครับผมกด Dragon Knight ไม่ลงก็จริงนะครับแต่ว่าเวลา gank lane อื่นนี่แรงจัดครับผม ฝั่งไฟเมนพยายามจะ team fight สู้ครับก็ไปแตกพ่าย timing golem นะฮะ ของทางด้านวอลล็อกครับผมแล้วก็ไม่สามารถจัดการวอลสปีดได้นะฮะวอลสปีดนี้พริ้วจะจัด มีช่วงเดียวที่จัดการได้ครับจังหวะไล่โถมนะฮะ ดัก stun ดักก็ไล่จับอยู่หลายตัวครับวอลสปีดพริ้วจริงๆเพราะว่า ขึ้นตัวของยูเซปเตอร์ได้แล้ว นั่นเอง